สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 มกราคม ซึ่งเป็นรอบเย็นจากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เราเริ่มต้นกันที่สื่อ The Express นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลล็อกเป้า 3 สตาร์ดัง ปฏิบัติการช้อนซื้อแข้งพรีเมียร์ลีก หากยักษ์ล้มร่วงชั้น แม้การทุ่มทุนมหาศาลคว้าฮูโกเอกิติเก้ฟลอเรนเวียตอเล็กซานเดอร์อิซัก จะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเกาะอังกฤษนะครับ แต่เมื่อบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกดูจะถูกผูกขาดโดยอาร์เซนอลและแมนซิตี้ทัพหงส์แดงจึงไม่รอช้านะฮะ ที่จะเดินเครื่องล่วงหน้าสำหรับโปรเจกต์ไป 2026 ถึง 2027 กลยุทธ์ที่ลิเวอร์พูลเชี่ยวชาญที่สุดกำลังจะถูกนำกลับมาใช้ การดึงตัวหลักจากทีมที่ตกชั้น และนี่คือ 3 รายชื่อที่เรดาร์ที่แอนฟิลด์กำลังจับจ้องตาไม่กระพริบนะฮะ ของฟรีบ่มีในโลกเด้อพี่น้องทีมตกชั้นก็จริงแต่เขาก็สิขายแพงคือกันได้บัดตานี้ 1. มาติอุสมาเน่จากวูฟแฮมตันอัญมณีที่รอการเจียระไนท่ามกลางเมฆหมอกที่ปกคลุมมิเลเนียมสเตเดียมนะครับมาติอุสมาเน่คือแสงสว่างเดียวที่ส่องประกายออกมา เดอะฟอร์มระเบิดฟอร์มยิง 2 ลูกกับ 1 แอสซิสต์จาก 4 เกมหลังสุด ตั้งแต่ได้รับโอกาสจากร็อบเอ็ดเวิร์ดผู้จัดการทีมวูฟแฮมตันเขาก็พิสูจน์เห็นนะว่าเลดดีโรสโตหากทัพหมาป่าต้องสังเวยชีพล่วงสู่แชมเปี้ยนชิพฝีเท้าระดับมาเน่ดินเกินกว่าที่จะจมดิ่งลงไปลีกล่าง และลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเป็นมือที่ยื่นเข้าไปดึงเขาขึ้นมาสู่เวทีใหญ่ 2. มาติอุส เฟอร์นันเดสจากเวนแฮมดิวสุดคุ้มระดับโรริกส์ไฮริเวิร์ด มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้อาจกลายเป็นดิวที่ฉลาดที่สุดในรอบหลายปีของลิเวอร์พูล ข้อมูลวงในระบุว่าเขามีค่าฉีกสัญญาเพียง 20 ล้านปอนด์หากขุนค้อนตกชั้น ในวัยเพียงแค่ 21 ปีเฟอร์นันเดสมีครบเครื่องทั้งทักษะและความกระหาย ด้วยราคานี้ถือว่าเป็นกำไรตั้งแต่วันที่เขาเซ็นสัญญา ไม่ว่าจะปั้นต่อเพื่อเป็นแกนหลัก หรือขายทำกำไรในอนาคต นี่คือหมากที่ลิเวอร์พูลไม่มีทางแพ้ 3. จารอดโบเว่นจากเวนแฮมพญาติดปีกที่รอวันโบยบิน นี่ไม่ใช่แค่การเสริมทัพนะครับ แต่นี่คือการคว้าอาวุธหนัก ที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบพรีเมียร์ลีกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน The Station ในวัย 29 ปีโบเว่นอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดของอาชีพการค้าแข้ง และเวสต์แฮมคงไม่อาจขวางทางหากเขาต้องการรักษาเกียรติประวัติในระดับสูงสุด หากขุนค้อนพังทลาย โบเว่นจะกลายเป็นเนื้อปลามันที่ทุกทีมรุมแย่งชิง หากลิเวอร์พูลต้องการตัวตายตัวแทนที่ไว้ใจได้ในระยะสั้นและกลาง ปีกรายนี้คือจิ๊กซอว์ที่ขาดไม่ได้ Insight จากสกายสปอร์ตลิเวอร์พูลมักจะฉลาดเสมอนะครับในตลาดนักเตะ พวกเขาไม่ได้มองแค่ชื่อชั้น แต่มองที่ความคุ้มค่า และการล่มสลายของทีมใหญ่ คือโอกาสทองที่พวกเขาจะไม่ยอมทำให้มันหลุดมือนะฮะ โอ้ เว้าปานสิไอ้มาง่ายๆมีทีมยังไงทีมอื่นอีกได้พี่น้องเอ่ยเอาเป็นว่าอัน เปลี่ยนกุนซื่อก่อนนี่แหละครับจังไห้กุนซื่อเลือกซื้อครับมันยังคือแม่นบอกพี่น้อง เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของ Rosing the Club Big News นะครับเจอราร์ดเบรกกระแสปลด ชี้ FSG เลือดเย็นพอที่จะไม่ทิ้งสล็อตกลางพายุวิกฤต 2026 แอนฟิลด์กำลังลุกเป็นไฟนะครับเมื่ออาร์เนอ สล็อตพาลิเวอร์พูลจมดิ่งสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนับตั้งแต่เปิดศักราช 2026 ขณะที่เสียงเรียกหาสตีเวนเจอราร์ด เริ่มดังระงม แต่ตำนานกัปตันเบอร์ 8 กลับมาออกเตือนสติแฟนบอลว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปผมรู้จัก DNA ของทีมบริหารชุดนี้ดี วิกฤตศรัทธาเมื่อหงแดงสะกดคำว่าชนะไม่เป็น สถานการณ์ในทีมเมอร์ซีไซด์เข้าขั้นโคม่าหลังจากพ่ายช็อกต่อบอร์นมัธ 3-2 ในลีกส่งผลให้ยักษ์ใหญ่หลับลึกจนหลุดโซนท็อปโฟร์อย่างไม่น่าเชื่อตัวเลขคือหลักฐานมัดตัวที่ปฏิเสธไม่ได้ Zero win in 2026 ลิเวอร์พูลนะครับยังไม่สามารถเก็บ3แต้มเต็มได้เลยแม้แต่นัดเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกปีนี้ จากผู้ท้าชิงแชมป์สู่การดิ้นรนเพื่อตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังหลุดรอย Inside the Boardroom มุมมองจากกัปตันเหล็กท่ามกลางแสงไฟในสตูดิโอ TNT Sport นะครับเจอราร์ดเผชิญหน้ากับคำถามแทงใจดำจากลอร่าวูดเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือชาวดัตช์ซึ่งเขาก็ไม่ได้อ้อมค้อมความกดดันที่สล็อตเจอนั้นมันคือภูเขาน้ำแข็งครับแต่นั่นคือพายุจากภายนอกและสื่อแฟนบอลอาจจะหมดความอดทนไปแล้วแต่ข้างในกำแพงแอนฟิลด์มันคนละเรื่องกัน เจอราร์ดเน้นย้ำว่าอำนาจมืดหลังม่านอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลไม่ใช่คนที่ตัดสินด้วยอารมณ์ผมรู้จักเอ็ดเวิร์ดเป็นอย่างดีเขาไม่ใช่พวกตื่นตระหนก FSG สร้างสโมสรนี้ด้วยความนิ่งพวกเขาจะให้โอกาสคนทำงานได้แก้ตัวจนวินาทีสุดท้ายเหมือนที่ประวัติศาสตร์สโมสร นี้เขียนไว้เสมอ นัดล้างตาหรือนัดอำลาแม้เจอราร์ดจะกางปีกป้องแต่ฟุตบอลเขาวัดกันที่สกอร์บอร์ดแม้มีกระแสข่าวลือหนาหูว่าบอร์ดบริหารอาจ หมดความอดทนแค่จบซีซั่นนี้ หากตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลุดมือการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่อาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดเย็นวันเสาร์นี้คือวันตัดสินลิเวอร์พูลต้องเปิดรังรับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมนี้ไม่ใช่แค่การแย่งชิง3แต้มแต่มันคือการต่อลมหายใจบนเก้าอี้กุนซือของอาร์เนอ สล็อตที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีทั้งหมดที่เขามีนะฮะ เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้าน Rosing the Kop เหมือนเดิม Big News สยบข่าวลือเจมส์เพียร์สยันชัดหงแดงยังไม่ได้ติดต่ออลอนโซโดยพร้อมหนุนหลังสล็อตเต็มตัว ข่าวนี้แฟนๆอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ท่ามกลางพายุวิจารณ์ที่โหมกระหน่ำแอนฟิลด์ดูเหมือนว่าความจริงกับกระแสโลกโซเชียลมีเดียจะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเมื่ออนาคตของอาร์เนอ สล็อตถูกตั้งคำถามและเงาของศิษย์เก่าระดับตำนานอย่างชาบีอลอนโซเริ่มทาบทามทับลงบนเก้าอี้กุนซือแต่ล่าสุดวงในระดับที่1ออกมาเบรกทุกความเคลื่อนไหว fake news เพียรยืนกรานไร้การติดต่ออลอนโซเจมเพียรนะครับเหยี่ยวข่าวสายตรงจาก The Atlantic ผู้กุมความลับของ FSG ออกมาสยบข่าวลือที่แฟนบอลทั่วโลกกำลังจับตามองโดยยืนยันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ขยับตัวเข้าหาชาบีอลอนโซแม้แต่นิดเดียว ผมขอยืนยันตรงนี้ว่าข่าวที่บอกว่าสโมสรเริ่มคุยกับตัวแทนอลอนโซนั้นไม่เป็นความจริงบอร์ดบริหารยังไม่ได้หมดความอดทนแม้เสียงรบกวนภายนอกจะดังแค่ไหนก็ตามเพียสกล่าวอย่างหนักแน่น สล็อตยังได้รับไฟเขียวให้ไปต่อแม้แฮชแท็กสล็อตเอาจะเริ่มหนาตาหลังผลงานในสนามดูติดขัดแต่ภายในกำแพงแอนฟิลด์ความเชื่อมั่นยังไม่สั่นคลอน Total Breaking บอร์ดบริหารยังคงเชื่อว่าสล็อตคือคนที่ใช่และพร้อมสนับสนุนแผนงานเพื่อพลิกสถานการณ์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก Director ก่อนทำศึกกับคาราบักสล็อตยอมรับตรงๆว่าเสี่ยงเสียงวิจารณ์ยากแต่เขารู้ดีว่าทั่วยุโรปคือเดิมพันสุดท้ายที่จะใช้สยบทุกความกังขา Analysis เดิมพันที่แลกด้วยประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่เปราะบางที่สุดหากพวกเขายังเลือกเดิมพันกับสล็อตต่อไปนี่อาจเป็นการปิดประตูต้อนรับชาบีอลอนโซไปตลอดกาลอลอนโซคือกุนซือที่น่าหอมที่สุดในโลกในเวลานี้หลังจากการพักเบรกสั้นๆเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะกลับมาคุมทีมยักษ์ใหญ่ในฤดูกาลหน้า Now or Never หาก FSG ไม่ขยับในซัมเมอร์นี้ทีมยักษ์ใหญ่ระดับบาเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะกระโดดงับโอกาสนี้ทันทีและลิเวอร์พูลอาจจะต้องรอไปอีกหลายปีเพื่อที่จะเห็นกุนชายกลับมาสวมเครื่องจักรสีแดงอีกครั้ง บทสรุปที่แฟนบอลต้องลุ้นชะตากรรมของอาร์เนอ สล็อตผู้ผูกติดกับความสำเร็จในยุโรปหากเขาล้มเหลวคำถามเดียวที่จะทิ่มแทงบอร์ดบริหารคือ พวกคุณกล้าปล่อยให้โอกาสสุดท้ายของชาบีอลอนโซหลุดลอยไปจริงๆหรือ ก็คือวันวาแหละครับคือซื้อวาเลยครับถ้าพวกอันเอาตอนนี้ไปคุ้มบาเยิร์นมิวนิกซะเนาะชาบีอลอนโซแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับมีคนอื่นอยู่ดอกถ่ายอยู่พี่น้องหลายอยู่ เราปิดท้ายกันที่สื่อจาก Losing the Cup เหมือนเดิมนะครับบักพ่อสโคมาอีกแล้วพี่น้องบักพ่อสโคมาอีกแล้วสโคสดุดีสปริตเกฮีหลังดิวหงล่มสกิดแรงอิซักระวังกรรมตามสนอง มมีเวียกบ่บักฮามีแต่ออกมาเว้า พอสโกนะครับตำนานห้องเครื่องไปแสดงออกโรงกลางปีกปกป้องและยกย่องหัวใจเหล็กของมาร์เกฮีประกหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซหลังโชว์ความเป็นมืออาชีพขั้นสูงสุด แม้ฝันสลายชวดโยกซบลิเวอร์พูลในช่วงโค้งสุดท้ายพร้อมทิ้งบอมลูกใหญ่ถึงอเล็กซานเดอร์อิซักที่เลือกใช้วิธีสกปรกเพื่อย้ายทีม สุภาพบุรุษลูกหนังเมื่อเกฮีสอนมวยแข้งงอแง ในยุคที่นักเตะมักใช้การสไตร์เพื่อบีบสโมสรเพื่อย้ายทีมแต่มาร์คเกฮีกลับสร้างมาตรฐานใหม่ที่โลกต้องยอมรับ แม้ดีลย้ายสู่แอนฟิลด์จะล่มไม่เป็นท่าทิ้งให้อาร์เนอ สล็อตต้องกุมขมับกับวิกฤตแนวรับ แต่ตัวเขากลับก้มหน้าสู้เพื่อต้นสังกัดเดิมอย่างสง่างาม พอสโกเปิดใจผ่านรายการ The God The Bands and the Football ถึงประเด็นนี้ว่าสิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งมากเขาไม่ปิปากบ่นไม่สั่งปัญหาซึ่งมันต่างจากคนอื่นราวฟ้ากับเหวคุณลองดูสิ่งที่อีซักทำในตอนพยายามหนีนิวคาสเซิลดูสิ แต่สิ่งที่เกฮีแสดงมานี่แหละคือความหมายของคำว่ามืออาชีพที่แท้จริง อาถรรพ์แข้งดื้อพระเจ้าเฝ้ามองอยู่นอกจากจะยกย่องเกฮีแล้วสโกยังสวมบทขยี้ใส่อเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงสวีเดนที่สมหวังกับลิเวอร์พูลแต่ต้องพบกับฝันร้ายทั้งฟอร์มฝืดสนิทและอาการบาดเจ็บหนักในเกมดวลสเปอร์จนสโกอดไม่ได้ที่จะโยงเข้าเรื่องกฎแห่งกรรม ตอนนี้อิซักหายไปไหนล่ะสโกกล่าวติดตลกแต่เจ็บจี๊ดเขาโวยวายแทบตายเพื่อให้ได้ย้ายทีมแล้วดูผลตามมาสิผมไม่ได้จะแช่งนะแต่ก็นั่นแหละพระเจ้าคงเห็นทุกอย่างที่คุณทำเสมอ ทัศนคติที่เงินซื้อไม่ได้แม้กูรูจากสเก็ตสปอร์ตและแฟนบอล The Kop จะมองว่าปัญหาอิซักเป็นเรื่องของโชคชะตาและการปรับตัวแต่ในสายตาของคนฟุตบอลระดับโลกมาร์คเกฮีได้ชนะใจของคนทั้งในวงการไปเรียบร้อยแล้วทั้งในฐานะกัปตันทีมผู้ซื่อสัตย์ที่พร้อมสู้ตายเพื่อตาสโมสรไม่ว่าเบื้องหลังจะเจ็บปวดจากการพลาดโอกาสทองเพียงใดก็ตาม โอ้ยบักหูขี่เอ้ยบ่ได้แซงมันว่ามันก็ซ้ำแซงแหละพี่น้องเอ้ย นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 29 มกราคมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารลิเวอร์พูลผมแอดมินเม้งนำไปเสิร์ฟท่านกับมือเองนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ